สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
มาค่ะพี่น้อง จ๊ะเอ๋ ความสุขของคนเลี้ยงกวาง EP ที่ 15 มาถึงแล้ว เอาอยู่ห่างๆ ก่อนค่ะพี่น้องค่ะ ให้กวางมันไปกินเนาะค่ะ เอาอยู่ห่างๆ ก่อน เบิ่งห่างๆ ก่อน เขาก็มาฮอดค่ะมื้อนี้ วันสิ้นเดือนนะคะ ศุกร์ 31 มกราคม 68 ค่ะ ที่ถ่ายคลิปนะคะ มาลี เจ้าเลี้ยงสิแล่นอ้อมบ้านอยู่ไหม ไป เข้าไปกินลูก เข้าไปกินเด็กๆ เข้าไปกินเร็ว เข้าไปกิน เข้าไปกิน ใหญ่เหมิดละค่ะ เด็กน้อยกำลังเป็นตาซัง เต้นเด้งเด้งอยู่ มาลูกมา สิแล่นไปไสไกลแท้เพิ่น ไล่เข้าคอก
ตื่นเจ้าวะ คือเดี๋ยวเขาออกไปซะ
สวัสดี พี่น้อง FC ทั้งที่อยู่ในประเทศแล้วก็อยู่ยังต่างประเทศนะคะ มาค่ะ มาเบิ่งว่ามื้อนี้ได้หยังมาให้กวางนะคะ จ๊ะเอ๋ 22 ตัวเพียวๆ รวมน้องอั่งเปาเป็น 22 ตัวใช่ไหมคะ ธันวา ธนู เดี๋ยวเด็กน้อยสองตัวนี่ค่ะ น้องธันวากับน้องธนู จ๊ะเอ๋ มื้อนี้ได้หมากกระทกโลกกับบักมี่มาฝากเขาเจ้าค่ะพี่น้องค่ะ หอมหอมบักมี่ก็ได้ <laughs> อินดี้ไปเล่นขี้ตมค่ะ เขาเจ้ามักเล่นน้ำเนี่ยพี่น้อง นี่ค่ะ ก่อนอื่น FC ที่ยังไม่กดติดตาม ช่วยกดติดตามด้วยนะคะ กดติดตามกดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดคลิปจ้า กดไลค์กดแชร์ให้เป็นกำลังใจนำแน่เด้อค่ะพี่น้องค่ะ พ่อมันแข็งแรงเลยเด้เท่าที่ดูด้วยตาเปล่า เออ น้องอ่างเปาค่ะ เกิดวันที่ 29 สองมือนี่ ตึงขึ้นละ สงสัยมันไหนมตอนเฮาบ่เห็น <laughs> ตึงขึ้นละนะเอ้ยทาหย่ำเป็นจะแสบคักนะคุณปู่เป้ นั่นนั่นนั่นสองสาวนั่น
ไปหยัง
นั่นเด้สองสาวหย่ำหย่ำบะหมี่จะแสบคักตาแป๋วแป๋ว
นี่คือหัวอาหารครับ กินง่ายปลอดภัย
วันนี้มีสองคำถามจาก FC มานะคะ เป็นสองคำถามที่ขัดแย้งกันนะคะ
เรื่อง
คำถามแรกนะเพื่อนถามว่า เลี้ยงกวางทำไมหรอวสันค่ะพี่น้อง ให้พี่น้องตอบแทนละกันค่ะ เลี้ยงกวางทำไมหรอ รบกวนพี่น้องคอมเมนต์มาเนี่ยได้จ้า ให้เราได้อ่านเนี่ยผู้เราถาม
เลี้ยง
ใจเย็นๆพ่อยายอ้นพูดไม่สุภาพ กูอยากเลี้ยงมาสันค่ะพ่อยายอ้นว่า
เลี้ยงหัวมึงตัว
แน่พ่อยายอ้นพ่อยายอ้นมีอารมณ์ เลี้ยงกวางทำไมหรอ พี่น้องกะคอมเมนต์มาแล้วกันเนาะค่ะมาที่นี่คำถามที่สองอยากเลี้ยงมากครับ พิกัดอยู่ที่ไหนพันวาจาบาทที่นี่ พิกัดอยู่บ้านบัวขาวอำเภอกุฉินารายณ์จังหวัดกาฬสินธุ์นะคะ อยากเลี้ยงด้วยความยินดีนะคะ เราแนะนำให้พร้อมให้คำแนะนำคำปรึกษานะคะ โทรมาที่อดัมฟาร์ม 0963956551 นะคะ ลูกกวางรับที่เรานะคะ ลูกกวางมารับที่เรา แต่พ่อแม่พันธุ์รับที่แม่ฟาร์มเลยนะคะ ลูกกวางเด็กๆ เด็กๆนะคะเขาต้องจองคิวด้วยค่ะพี่น้องขารีบตัดสินใจแล้วก็รีบโทรมานะคะทำคอกแรงดึงแบบนี้ตาข่ายแรงดึงแบบนี้นะคะ สูงไม่ต่ำกว่า2 เมตรนะคะเห็ดลวดตะข่ายแรงดึงเลยค่ะ แล้วก็มีคอกแล้วก็มารับกวางไปเลี้ยงได้ค่ะ นี่ค่ะ มาสี่เอาเลยค่ะนี่อยากได้ยังสี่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 แต่ของเฮ้านี่กวางน้อยเฮ้านี่ ยังต้องต่อคิวอยู่ด้วยค่ะ แต่ว่ากับคิวบ่หลายดอกค่ะ พอได้พอได้นะคะ โทรมาเลยนะคะ 0963956551 นะคะ 0963956551สำหรับท่านที่ต้องการเลี้ยงกวางนะคะ เลี้ยงกวางทำไมหรอ อย่าลืมคอมเมนต์บอกข้าเจ้าเนี่ยเด้อค่ะ พี่น้องค่ะ คนละคอมเมนต์กันยังดีจ้ะ สำหรับอดัมฟาร์มแล้วก็เลี้ยงกวางเพราะว่าชอบนะคะ เพราะว่ามันเป็นคืออาชีพนะคะ คืออาชีพของเรา เสียงเครื่องพยอดแล้วจะไปสูบน้ำค่ะพี่น้องค่ะ <laughs> คือมันเปิดเทศอยู่ไก่แท้เนาะ สูบน้ำใส่หญ้า ปลูกหญ้าให้กวางที่เหลือก็ขายนะคะ ระบบน้ำต้องดีค่ะพี่น้องค่ะ ระบบน้ำต้องดี อันนี้คือเรามาถึงตอนเช้านี้เราก็ให้อาหารเม็ดนะคะ อาหารข้นของวัว ตอนนี้เขาใส่ 024 ของเบทาโกค่ะ สำหรับโคนมท้องนะคะ ของเราเลี้ยงเพราะเราชอบนะคะ เราชอบ น่ารักมากๆเลยค่ะพี่น้องค่ะ เราชอบแล้วก็เป็นอาชีพที่สามารถเฮาอยู่ได้อะค่ะ พี่น้องค่ะ นะคะ เป็นอาชีพของเรานะคะ คนเฮาก็ต้องมีอาชีพเลี้ยงปากเลี้ยงท้องนะคะ กวางเป็นสัตว์เศรษฐกิจอีกตัวหนึ่งที่ราคาไม่ตกมีประกันอย่างต่ำตัวละ 10,000 บาทนะคะ คลอดออกมานี่คือ 10,000 บาทเลยนะคะ แม่นพี่น้องจะอยากเลี้ยงบ่คะ นะคะ นั่นแหละค่ะ คือเหตุผลนะคะ คลอดออกมาอย่างต่ำๆก็ 10,000 บาทเลย เพราะว่าแม่ฟาร์มประกันราคาไว้ที่ 10,000 บาทนะคะ พี่น้องที่รับซื้อจากเฮาไป คันได้ผลผลิตเฮาก็รับซื้อในราคาที่แม่ฟาร์มรับซื้อราคา 10 เดือน 10 เดือน 10,000 บาทนะคะ ถ้าไม่ได้ขายให้คนอื่นก่อนนะคะ แต่ว่าเฮาลงเฟซขายจั่งซี้ก็บ่มีปัญหาค่ะพี่น้อง ลงเฟซขายจั่งซี้ก็ได้เลยนะคะ ใช่ไหมลูก ไอ้ตัวเล็ก ไอ้ตัวเล็ก น้องอั่งเปาน่ารักน่ารักเด้อค่ะพี่น้องค่ะ เดี๋ยวจะพาแหวกฝูงชนไปหาเพิ่นกันเด้อ ไม่ต้องตกใจนะคะ ขอดูน้องอั่งเปาหน่อย น้องอั่งเปาอยู่ไหนจ๊ะ น้องอั่งเปา นี่ ตัวน้อย ตาซังคัก สองมือ อั่งเปาเอ้ย อั่งเปา จ๊ะเอ๋ <laughs> ตาเอ๋ น้องอังเปาอยู่ไหน นั่นนั่น เห็นนะน่ารักน่ารักเอื่อยอายเพิ่นไปบังเบิด น้องอังเปา อันอ่อนอินที่มาสุยก้นเห็นอย่างอยู่ฮะ เอาอย่ามาเหยียบตีนข่อยเด้อข่อยเจ็บเด้อ แย่งกันกินบังมีค่ะพี่น้อง ออดอินนี้เป็นโตโปรดของอีแม่เลย <laughs> แต่ว่าก็หักแพงเข้าเบิดละค่ะ เลี้ยง น่ารักไหมคะพี่น้องคะ คนอยากเลี้ยงก็โทรมานะคะ ไม่ต้องรีรอค่ะพี่น้องคะ ทำคอกเสร็จโทรมาเลยหรือโทรมาก่อนทำคอกทีหลังก็ได้ค่ะเพราะว่าเขาจะเลี้ยงไว้ก่อนนะคะ ก็คือเบื้องต้นก็คือโทรมาเพื่อที่จะมัดจำวางมัดจำไว้ก่อนคู่ละ 5,000 บาทนะคะ ที่เหลือค่อยจ่ายวันรับตัวน้องไปนะคะ เขาต้องเลี้ยงอย่างต่ำ3 เดือนนะคะเขาเลี้ยงอย่างต่ำ3 เดือนนะคะ3 เดือนคืนโตเพิ่นเริ่มใหญ่แล้วเขาก็มารับได้เลยนะคะเนี่ยค่ะ มารับได้เลยนะคะน้องกำลังน่ารักเลย 3-4 เดือนนะคะ น้องกำลังน่ารักเลย เขาเอาไปเลี้ยงตาหน่อยกะเชื่องไว้คุณน้ำเฮาไว้กะเชื่องไว้ค่ะพี่น้องค่ะ ไปไม่ๆก็อาจจะห้องอิ่วอิ่วหาแม่หาฝูงแต่ว่าเลี้ยงไปเลี้ยงมาเขาก็จะเศร้าห้องไปเองค่ะนะคะเขาก็จะอยู่กับคู่ของเขาที่เอาไปนะคะ นี่ค่ะ ของเฮารับไปหลายเจ้าแล้วรับรองไม่ผิดหวังนะคะ นี่ค่ะ หรือบ่สั้นหันพี่น้อง อยากมาเบิงของจริง เราจังวางเงินมัดจำก็ได้คือกันจ้ามาเบิงตัวเลยนี่มาสีเอาเลยค่ะ มาชี้เอาเลยแต่น้องอรุณกับน้องอิงฟ้านี่มีคนจองแล้ว1คู่นะคะ มีคนจะมารับตัวแล้ว อีกเดือนหนึ่งนะคะ <laughs> เลี้ยงกวางทำไมหรอมันก็สวยงามนะคะสวยงาม แล้วทำไมเพิ่งมาถามนะคะเพราะว่า เราเลี้ยงมา3 ปีแล้วนะคะ เป็นคำถามที่ไม่น่าถามนะคะเลี้ยงกวางทำไมหรอนะคะ ชอบถึงเลี้ยงเนาะค่ะพี่น้อง บ่มักก็คือสิบ่เลี้ยงดอกจ้ะ อีกอย่างก็อย่างที่บอกคือมันทำเงินได้นะคะเป็นสัตว์ที่ทำเงินให้เราได้นะคะพี่น้อง นะคะ คักละจ้ะ ดีกว่าฝากธนาคารยังว่าค่ะพี่น้องค่ะ ฝากธนาคารดอกเบี้ยมันหน่อยนะคะ เงินร้อยละ 50 สตางค์ต่อปี <laughs> เงินล้านได้ดอกบ่ถึงพันนะคะ แต่อันนี้นี่ กวางจะท้อง 7 ถึง 8 เดือนแล้วออกลูกปีละครั้งใช่ไหมคะ บางตัวหัวปีท้ายปีอย่างปีที่แล้วที่เราโชว์ผลงานให้ดูนะคะ มีเจ็ดแม่ แต่ว่าปีที่แล้วได้ลูก 11 โตค่ะพี่น้อง มีเจ็ดแม่ แต่ว่าได้ลูก 11 โต ปีที่แล้ว หัวปีท้ายปีนะคะ นั่นแหละค่ะ คือ ตรงตามความต้องการของเฮานะคะ หัวปีท้ายปีออกมาปุ๊บ แม่ฟาร์มรับประกันราคาเลยค่ะ อย่างต่ำตัวละ 10,000 บาทนะคะ แต่ว่าคิดว่าพี่น้องคงบ่ขายคืนหรอก <laughs> มันน่ารักนะคะ มีสองก็อยากมีสาม สี่ ห้า หกตัวนั่นแหละค่ะ อยากมีหลายขึ้นนะคะ ของเราก็เลยไปรับเพิ่มมานะคะ มื้อเช้าเฮาปล่อยเนาะ ยามมื้อเช้าเฮาจั่งต้อนเข้าคอกนี่เนาะค่ะ มื้อเช้าก็ได้ถอยซะก่อนค่ะ ถ่ายคลิปก็ได้ กวางคุ้นพ่อใหญ่อ้นแต่บ่คุ้นเฮานะคะ ยามให้อาหาร เฮาก็ต้อง อีแม่ก็ต้องถอยไปซะก่อนจ้ะ ค่ะ พี่น้องค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็ 14 นาทีกว่า ขอบคุณที่รับชม ขอบคุณทุกการติดตาม ขอบคุณทุกคอมเมนต์ สนใจกวางให้โทรมานะคะ เน้นให้โทรมานะคะ พบพ้อกันใหม่คลิปหน้าจ้ะ สวัสดีค่ะ